ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้ทางช่องก็ได้มาเจอช็อตเด็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเจอของแท้อีกแล้วนะครับผมปู่ชัดเจนนะครับผมเพื่อเรามารับชมรับฟังแนวทางนะครับผมปู่อยู่กลางทุ่งเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวัดอยู่กลางทุ่งนาเลยนะฮะครับโอ้สุดยอดเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับปู่ชัดเจนนะครับหลวงปู่ชัดเจนนะฮะชื่อชื่อชื่อนี่ก็ชัดเจนพอเลยครับเนาะครับงวดที่แล้วนี่ก็แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแหล่งใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมปู่ชัดเจนแนวทางปู่จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันนะครับแต่ที่รู้ๆไม่ใช่เลขสูตรนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นเลขนิมิตเป็นเลขภูมิมาบอกนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
ครับ
ค่ะกราบ
กราบนมัสการครับปู่ครับ
นมัสการค่ะปู
สาธุ
ค่ะปู่เป็น
ครับ
อยู่เย็นเป็นสุข
จังไดน้อได้มาอยู่พี่ปู่
อยู่เย็นเป็นสุขเจริญร่ำรวยแข็งแรงสาธุสาธุ
อืมครับ
สาธุค่ะ
อันอันอันที่มาอยู่นี่
ครับ
เพราะว่ามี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 คนหนึ่งมีม่าน
โอ
ม่าน้อันหนึ่งมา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 แงะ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 หัวช่างให้
โอ
อ๋
้
แงะให้ช่างให้หนี
อ
โอ้
ก็เลยว่าเพิ่นว่าถ้ามารไม่มีบารมีไม่เกิด
โอ
อ้
ครับแม่นคืรับแม่น
ม
ถ้ามารไม่เกิดบารมีไม่มี
ครับผม
บารมีมีเพราะมารเกิดขึ้นกับเรา
อืม
เราต้องหนีจากมาร
ครับอืม
พระเจ้าก็ชนะก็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 เรียกมารก็ได้สำเร็จเพราะเป็นพระโคดมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืมเป็น ครับผม
ก็ก็ยังว่านะ
ครับผม
คนเรามีมารตัวหนึ่งมามามาบอกว่า
อืม อืม
เอ๊ะอันบิณฑบาตมาไม่รู้วันนี้วันแปดค่ำพระองค์นี้จะเป็นเป็นพระอะไรอ่ะพระพระไม่ไม่อะไรก็ก็ไม่รู้
อืม
เวลามาไม่ไม่ไม่ฉันข้าว
อืม
เพราะหลวงตานี่
อืม
ช่วงนั้น
ครับ
เป็นวันนัดของหมอ
ครับ
เราก็จุกจิกจุกจิกทั้งวางบาตรทั้งวางจีวรเก็บข้าวของก็เอาให้แบ่งให้เพื่อนสงฆ์ทั้งหลายกิน
ครับ อืม
ไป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 สันนะ
ครับผม
แต่เราก็ไปสัน
อืม
แต่ระยะใบเดียวแล้วก็วิ่งขึ้นรถจะไปไปหมอตามหมอนัด
ครับผม
หมอนัดไปไปเอาเอายา
ครับ
เอายาเพราะหลวงตานี่เป็นเป็นต่อมลูกหมากโต
โอ้ครับผมครับ
ก็เลยไปตามนัด
ครับ
ไอ้ไอ้มารตัวนั้นไม่รู้ว่าเรามีปัญหาหรอก
อ๋อ
ก็เลยบ่นว่าว่าเรา วันพระสงสัยจะเป็นเป็นใบเป็นอะไรไม่รู้พระองค์นี้มัน
ครับ
ก็ว่าก็ว่าเราแบบนี้
อืม
เราก็ทำใจแล้วว่าเราไม่ไม่
อืม
อะไรดีๆกับของอย่างนั้นหรอก
ครับผม
เพราะว่าเราไม่สนใจกับของที่ต่ำๆของที่สูงๆก็พุทโธธัมโมสังโฆนะ
ครับผม ครับผม
พระเจ้าท่านสอนว่าพุทโธธัมโมสังโฆอยู่เย็นเป็นสุขเจริญร่ำรวยแข็ง
ฝันว่าจังไดปู่
ฝันว่ามีมีพระเดินจากต้นทางนู้นผ่านที่แปลงนี้ไปโน่น
อืม
หลวงตาหลวงตาองค์นี้ก็เลยว่าตัดสินใจว่าแถวนี้มันมีเทพเดินทาง
อืม
ก็เลยจะจะจะเสียสละที่แปลงนี้
ครับ
จะจะเสียสละที่นี่ให้เป็นเป็นทางเดิน
ให้เป็น ให้เป็นถนน
ของเทพ เป็นเออเป็นถนน
ครับ
ให้เทพเจ้าเหล่าเทวดาได้เดินมา
อืมครับ
ค่ะ
เลยตัดสินใจแบ่งที่นี่
ครับ
ทางเส้นนี้เขาไม่ยุ่ง
ครับ
ทางเส้นนี้มานี่
ครับ
ทางเส้นนี้ออกนู่น
ครับอืม
เสียสละเลย
ครับผม
สองเส้นเส้นนี้เส้นนี้มานี่นี่
อืมอืม ครับ ครับ ครับ
ไม่รู้กี่แสนกี่ตังละเสียสละ
ครับ อืม
เป็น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 ที่สาธารณะไปเลย
ครับผม
ก็เลยจนนี้ถึงเขามาเทคอนกรีต
ครับอืม
เออ ถือว่าถือว่าเราทำตามตามข้อคิดคิดไว้เพราะว่าเทวดาอาจจะจะเป็นเป็นที่เดินไปเดินมา
ครับ ครับ
ก็เลย
อืม
ตัดสินใจทำ
ครับ
ทำ
บัด
ทำ
หลัง หลังจากปู่เฮ็ด อ่า ถนนแล้วนี่ ปู่ฝันอิหยังบ่ครับ ฝันดีบ่
ฝันฝันบ่
ครับอืม ครับผม
ฝันฝันก็ฝันดีๆแหละฝันดี
ครับ
ฝันดี
อ่า มี มีภูมิเทวดาเพิ่นมาบอกเลขบอกเบอร์บ่ครับ
มีได้ตัวดีบ่ปู่
ปู่
เทวดา
ครับ เพิ่นมาให้
เทวดา
ให้แนวทางตัวใดครับ
เทวดาบอกว่าไม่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 ให้
อืม
ไม่ให้อยากได้ทำเอา
เออ อยากได้ทำเอา
โอ
โชคโชคลาภสักการะมันอยู่ที่เรา
้
อืม
อืม
ขยันขยันแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีอยู่มีกิน
อืม
เทวดาว่างั้น
ปู่อายุจักปีละค่ะ
อายุได้เจ็ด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 
อืมคือเจ็ดหลายตัวเท่าบัดนี้
เจ็ดเจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ด
อ๋อฟังเอาเด้อพี่น้องจับใจความปู่เด้อค่ะ
เจ็ดสิบโอ้เดียว เจ็ดสิบเจ็ดสิบอะไรเจ็ดเจ็ดสิบหกหรือมั้ง
อืม
อืมออกไปงวดก็หันนี่ตัวนี้
เจ็ดสิบหกบ่
อัน ครับ เจ็ดสิบหกบ่ปู่
เออ
กู ปู่เกิด พ.ศ. เท่าใดครับ
สองพันสี่ร้อยสองสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
เออ
สองสี่แปดเก้า อันปู่มาอยู่นี่ได้จักปีแล้วครับ
ได้อยู่นี่สองปี
สองปีแล้ว
ไปอยู่ที่อื่น
อืม
เอ่ออาจจะอาจจะหกปีบ้างที่อื่น
อืม อืม อยู่นี่สอง
หกปี
อยู่อื่นหก
เออหก
อ้าว สองหกหกสอง สองเก้า
อืมเออเป็นนี่
บัดนี้อั่นภูมิภูมิเทวดาอยู่นี่เพิ่นเพิ่นมาดีบ่ปู่ภูมิเทวบุตรเทวดาเพิ่นนะครับ
ดีจ้ะ
ครับดีครับอืม
ดี ดีดี
อืม
ดีบางครั้ง
อืม
แต่บางครั้งก็เลยจับไปปล่อยไปไปไป
อ๋อ
เต่า
ทำบุญเต่าตัวก็มาตามพื้นดินเนี่ย
อืม
จะจะเดินมาหา
ครับ
จะได้จับจับไปปล่อยที่สาธารณะที่
อ๋อ
มีแรงน้ำมีอย่างนะ
ครับโอ้เอาไปหม้องปล่อยเพิ่นบ่มีน้ำบ่เพิ่นจะอยู่เทิงโคกบ่ปู่
เออเออ เออเออเออ มันก็เดินมานี่อยู่นี่มันมันเป็นสาที่ที่คนกินปูกินปลาเรื่อย
โอ
อ่าเขาจะดักเถือกที่
้ ครับครับ โอ้ย้านเขาเอาเอาเถือกแล้วเข้าไปขายกิน
ของเดี๋ยวเขามาขากิน เออนั่นแหละเขาก็
ปู่ก็เลยไปปล่อย
เอาอันนี้ไปปล่อยไปทำไปปล่อยเอาไปปล่อยเรื่อยเรียกกันเสียปาน
ครับ โอ้เลขอยู่นำรถผมน่ะ
เออ
โอ้เราสี่ใจนะหั่นดิ
ค่ะ ปู่สิพาไปเอาเลขอยู่อันศาลอยู่หมองสัตทิศเนาะค่ะ ปู่เพิ่นสิพาไปเอาค่ะ ตอนนี้กำลังพาทีมงานไปเอานะคะ
รักบ้านสำหรับรักบ้าน
ไม่ยังก็ปู่ค่ะนี่
รักบ้านรักรักบ้านรักบ้านเนี่ยเห็นปะ
โอ้ค่ะ
เป็นรักบ้านรักบ้าน
ค่ะพ่อไว้สิจุดธูปแล้ว
เสาหลักบ้าน
เป็นรักบ้าน
ค่ะ
เป็นหลักบ้านค่ะปู่
เป็นรักบ้านเพิ่นฝังไว้หมอทำมาฝังไว้สมัยไม่รู้กี่ปีแล้ว
ค่ะ
อืมหมอทำมาจุดมาฝังให้
เออฝังรักบ้านเขตบ้านเขตบ้านชุดนี้ว่าไงไป
ค่ะ ค่ะ ปู่ก็เลยอยากให้มาเอาโชคอยู่นี่จังแม่น
เออนี่แหละของเพิ่นเลยมันสิศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เฮาสิเพิ่งเพิ่งรักบ้านแล้วเนาะเขาว่าขอเขามาขอจากนี้เขาก็ขอรัก
อืม
บ้านขอจะเป็น
รักบ้านบ่
เออเป็นรักบ้านชุดเขตนี่น่ะอันนึงอยู่กลางบ้านบ่ล่ะมันรักบ้านมันอาจจะอยู่ที่ทิศบ่ล่ะ
อืมค่ะ
อยู่กลางบ้าน
โอ้อยู่ อยู่จุดนี้จุดหนึ่งเนาะปู่เนาะ
เอออันนี้ชุดนี่
นี่ที่วันที่สิบหกนี่เด้อ
เออ
ขอเอาไปกินไปทานเด้อปู่เด้อ
เออแต่ก็ว่าจะแบกเอาเราเขาจะได้นะ
อืม ครับ
บ่ต้องดีหรอก
ขอเป็นสามตัวเด้อเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหกที่ถึงนี้เด้อปู่เด้อลูกหลานเทวดาผู้เจ้าที่เจ้าทางจงเมตตาลูกหลานมื้อนี้มาขอสุขขอลาภ
เออ รักบ้านจะรักเมือง
เจ้ารักบ้านเจ้ารักเมือง
โอ้ปู่รักบ้านเจ้ารักเมือง
เออจะรักบ้านบังเอิญมีรักบ้านด้วยเด้มันโหดแบบนี้
อืม ครับ
อื
ค่ะ
มก็เอาอยู่นี่จักแม่นบ่ครับปู่
ก็ก็บ่แน่แล้วเนาะ
อืม
ครั้งแรกนี่
โชคขอลาภนำปู่
หลักบ้านค่ะพี่น้องเอฟ
นะครับเอฟ
ซี
ซี
รักบ้าน
อืม
ปู่กับโบจักเพิ่นให้ขอรักรักบ้านเอาซั่น
โอ้เพิ่นบอกมาให้ขอรักบ้านติปู่
อืม
ขอ
อืม
เพราะว่าผู้มี
ครับ
เพิ่นมาขอเอานี่
อืมครับ
ปู่เพิ่นปู่ก็บ่ฝันอยู่เนาะ
อืม
ปู่ก็ว่าขอจากนี้อาจจะเพิ่นให้ตัวนี้ก็
อืม
คือพี่ก็เรียกว่าเขาขอ
ค่ะระหว่างรอเลขธูปนะคะกะสีมาเบิ่งหม่องที่เพิ่นมาขอโชคขอลาภกันเป็นประจำเนาะค่ะเนาะว่างวดนี้ภูมิเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะ
อืมเพิ่นนิมิตเห็นเนาะ
อืมค่ะ
เพิ่นนิมิตเห็นอยู่
เทวดาเป็นทางผ่านเทวดาว่าซั่นพี่น้อง ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ เห็นบ่เนาะพี่น้องทางบ้านเห็นบ่ค่ะ รู้สึกว่าสิขึ้นตัวเลขแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องแอดก็สิซี้ให้เบิ่งเนาะค่ะค่ะ เห็นอยู่นี่เป็นสามเจ็ดห้าค่ะพี่น้องนี่เด้อเลขเลขสามเลขสามเลขเจ็ดเลขห้าตัวน้อยๆค่ะพี่น้องก็สิมาลุ้นใส่กันกับเลขธูปเนาะค่ะว่าสิเป็นตัวใดค่ะตัวเลขอยู่ทางผ่านเทวดาขึ้นมาเบิ่งพุ่มต้นไม้นี่สามเจ็ดห้าค่ะ ค่ะมาเบิ่งเลขธูปบัดนี้ออกไปเนาะเออคือเลขตรงกันกับต้นไม้บัดนี้
อืม
ตัวไหนล่ะ
ออกมาแล้วเจ็ดห้าค่ะปู่แต่ว่าอยู่ต้นไม้สามเจ็ดห้าค่ะ
ตัว
รอรุ่นโตสุดท้ายค่ะ
ตัวอยู่
เลขธูป
ตัวรัฐบาลตัวอย่างตัวตัว
ค่ะ
โอ้ คือมาคักใช่ละครับอยู่ที่สามหม่อง
แต่ว่า
บ่เป็นสามหม่องนะครับ อายุ
เลขธูปอิหยังก็พอไปอัน
อัน อ่า เลขธูป
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า อืม
แต่ว่าอายุรักษาก็จะเป็นจะเป็นเจ็ดห้าละ
อืม โอ้อายุปู่กับเจ็ดสิบห้าว่าซั่นครับเอฟ
มัน อืม
ซี
ต้นไม้เทวดาทางเที่ยวเทวดาที่
อืม
ว่าเจ็ดหกมันอาจจะจำไม่ผิดนะ
ปู่เพิ่นนิมิตฝันได้สามเจ็ดห้าโตเดียวกัน
ครับครับ อืม
เมื่อ
ค่ะ
สามเจ็ดห้าในตัวเดียวกันเอา
ก่อนเจ็ดสี่เจ็ดสี่อยู่
กับปู่เพิ่นนิมิตเพิ่นอันว่าอันเจ็ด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 หกเพิ่นนะ
อืม เออแม่นอยู่อืม
เพิ่นว่าอายุเพิ่นแต่ที่จริงอายุเพิ่นเจ็ดสิบห้าค่ะ
อืม แต่ว่าเพิ่นเว้าข้างเจ็ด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 ซ่าหกว่าซั่นว่า
อืม ค่ะ ฟังเบิ่งค่ะ
<laughs> นะครับนะอืม
เป็นแนวทางค่ะ
อ่าเป็นแนวทางมื้อนี้มาหาปูปูหยังก่อนลืม
ปู่ชัดเจน
กูตั้งใจ
ปูชัดเจน
ค่ะ
กูใจเจนดี
ครับเอฟ ซี อ่าปูชัดเจนนะครับเนาะ
กูเจนสีนี่สีไหมเนาะ
ครับ <laughs> อ่าปูชัดเจน
ชัดเจนเลยเนาะ
ชัดเจนเลยปู่ว่าจังค่อยคักว่า
เลยครับอืม
นี่แหละเนาะรักบ้านเนาะ
ซั่นค่อยโชคค่อยหมานว่าซั่น
อืม
มันมีรักบ้านอยู่นี่เลย
อื
มันบอกของแท้เลยรักบ้านเนาะ
ม
ครับผม
ค่ะของแท้
มันเป็นโลกกัน หมอทำมันมาตั้งไว้
อืมครับ
ตั้งให้ ให้เป็นเขตเนี่ย
ครับ
มุมที่มันตกมันตีมีเนี่ยชุดบ้าน
ครับผมอืมหัวตะวันตกติปู
ชุดเขตบ้าน แต่มันออกนั่งบ่จากที่ไหน
ครับ
เขตบ้าน
นั่งบ่นี่
ที่ที่ไม่หอถึงเนี่ย
บ่นั่งถึง
ที่ตรง ที่ที่ที่
ค่ะพิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะ
ที่ที่
ทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ยมันอยู่มันอยู่
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องน้ำเด้อค่ะ
มันอยู่
ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนเด้อค่ะ โชคดีมีชัยค่ะ